คุณสติพล จนพัฒนา พ่อครูมีเมตตากรุณาเป็นอัปปมัญญาปรารถนาอยากให้พวกนั่งหลับตากลับจิตกลับใจมาลืมตา แต่จริงๆแล้วก็เป็นไปได้บางส่วนเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นไปไม่ได้ impossible เพราะขนาดมีพระพุทธเจ้าอยู่แท้ๆยังทำไม่ได้เลยครับก็จริงของคุณ ก็ได้บางส่วนก็อาตมาก็เอาบางส่วน ได้บ้าง เท่าไรก็เอา เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านไป นะมันก็ต้องอย่างนี้แหละมันทุกวันนี้มันได้บ้างนะก็ยังดีนะ มันยากจริงๆเพราะอาตมาไม่ได้มาทำ อาตมาไม่ได้เป็น นักธรรมะหรือนักเผยแพร่ธรรมะนักสอนธรรมะ คือสอน ดักไปโลกีอะไรอะไรต่างๆอาตมาเน้นสอนโลกุตระ กอบกู้โลกุตระ อาตมานี่เป็นพ่อครัวปรุงอาหาร ที่เขาเรียกว่าเชฟว่าอะไรว่ากุ๊กอะไรเนี่ย เป็นพ่อครัวปรุงอาหาร ที่ปรุงอย่างเข้มข้น ปรุงอาหารที่เป็นสาระแก่นสารของมนุษยชาติที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ ไม่ได้ไปวิเวลาไม่ได้ไป ทำอาหาร ออเดอร์อาหาร กินเล่นกินหัวกิน อะไรไม่อะ เป็นอาหารที่จำเป็นสำหรับมนุษย์โลก สำหรับมนุษย์สำคัญที่สุด งานเดียวนี่อาตมาก็หนักหนาสาหัสแล้ว เพราะงั้น ที่ ท่านจันทร์ก็ทำไปตามฐานะของท่านอาตมาก็ทำไปตามฐานะของอาตมาจึงไม่เหมือนกันเลย นะ อย่างพวกหลับตานี่อาตมาก็ต้องย้ำ เพราะมันโมฆะจริงๆหลับตาปฏิบัติเนี่ย มันไม่มีทางเกิดบรรลุธรรมของพระพุทธเจ้าเลย ไม่เลย ซึ่งเขาไม่ได้เข้าใจง่ายๆเพราะเขาไม่มีปัญญาพอ พวกที่เขาไม่ตื่นไม่ยอมรับไม่ฟังไม่อะไร เขาตัดทิ้งเพราะว่าเขาไม่ปัญญาพอเขาอยู่ในภูมิที่เขารับไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ให้แต่ผู้มีบารมีมีพอมีภูมิพอที่จะรับได้แล้วก็รับมา นั่นแหละ ผู้ที่มีภูมิพอแล้วก็เป็นเพื่อนเป็นฝูงของเขาไปนั่นแหละถึงจะจูงเขาขึ้นมาจูงเขาขึ้นมา ถ้าไม่งั้นไม่มีตัวเชื่อมตัวต่อกันเป็นสายอย่างนี้หรอก นะ มันต้องเอาคนที่ มีบารมีหรือมีภูมิเพื่อที่จะ เกิดผลได้ก่อนมีน้ำมีเนื้อ เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้านี้ เป็นโลกุตระที่จะต้อง คัดเลือกบุคคลที่จะได้ผล ถ้าไม่คัดเลือกโดยบุคคลที่จะได้ผลไปสอนโลกียธรรมธรรมดาเนี่ย เกิด100 ปีไม่พอหรอก ไม่มีเวลาพอที่จะไปสอนให้เขาเจริญขึ้นมาได้ แล้วก็จะมารับได้นั่นหนึ่ง สอง โลกุตรธรรม ก็ไม่ใช่โลกียธรรมชั้นสูงด้วย โลกุตรธรรมเนี่ยไม่ใช่โลกียธรรมชั้นสูงแต่เป็นธรรมะอีกต่างหาก จึงเป็นเรื่องอจินไตยมาก เป็นเรื่องที่คิดไม่ได้ง่ายๆ นะ ไม่ได้ง่ายๆเลย เพราะงั้นในเวลาที่มีเวลาในชีวิต ที่จะมาทำงานด้านธรรมะ โอ้ย100 ปีน้อยไป100 ปีน้อยไป มันก็เรา ไม่ต้องไปเสียเวลาก็โน่นเพราะอนนท์เขาสอนกันอยู่แล้วมีผู้รู้กันอยู่แล้วแล้วเขาก็รู้ทาง ด้าน ความดีความชั่วความถูกความผิดของโลกียะ เขาก็สอนกันไปแล้วก็วนเวียนกันอยู่ตรงนั้นเท่านั้น ซึ่งมันไม่เที่ยง คุณจะดีขึ้นยังไงคุณก็ต้องหลบตรงต่ำหมุนเวียนอยู่อย่างนั้น ไม่จบ มันไม่เหมือนโลกุตระที่เป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ว่าอันนี้จบอันนี้ไม่มีวนเวียน ไม่มีตกต่ำได้แล้วไม่ตกต่ำอวินิปาตธรรม นะ ถึงขั้นนิยตะแล้วยิ่งไม่มีตกเลยมีแต่ สูงขึ้นไปหาที่สุดที่สูงสัมโพธิปรายณะอย่างแท้จริง นะ เพราะจึงมีที่สอนสอนแล้วมีที่จบมีที่เจริญอย่างเที่ยงแท้ มีที่เจริญอย่างไม่ตกต่ำแต่อันนั้นมันวนเวีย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 นสอนแล้วก็วนเวียนวนเวียนสอนให้ขึ้นไปดีเท่าไหร่เดี๋ยวก็วนเวียนอีกเพราะมันไม่มีปัญญามันไม่มีจุดที่รู้แจ้งรู้จริง ถึงอะไรหมดศูนย์ก็หมดศูนย์ไม่มีมาอีกมันก็ไม่มี มันไม่มีหมดศูนย์เอากิเลสให้หมดศูนย์ไปเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องกิเลสอันนี้หมดศูนย์หมดศูนย์หมดศูนย์แล้วมันไม่มีอีกนะมันไม่มีเกิดอีกในตัวคน มันนิจจังทุวังสัสตังอวิปริณามธัมมังอสังหิรังอสังคุปังแล้ว มันก็จบเพราะมันจึงสมบูรณ์แบบได้ จบแล้วมีที่ศูนย์ที่จบ เพราะฉะนั้น ค้นคว้าธรรมะธรรมะที่จะได้ โลกุตรธรรมจึงมีที่จบแม้จะเป็นคนเป็นๆคุณจะยังไม่ยอมปรินิพพานเป็นปริโยสาร ก็เป็นคนที่มีหลักประกัน ว่าจะมีชีวิต ไม่มีตกต่ำไม่ทำบาปทั้งปวงมีแต่ดีถ่ายเดียวกรรมชั่วไม่ทำเลยถ้าจะอยู่ และมีกรรมชั่วที่เจริญเจริญเจริญไป ใครจะสูงขนาดไหนก็ตามกาลเทศะกับเขา เข้าใจกาลเทศะ ฐานะ อนุโลมปฏิโลมก็ไปได้ทุกยุคทุกสมัยเขาเปลี่ยนแปลงนะ ยุคนี้นิยมมันนี้กันว่าเจริญ ยุคต่อไปค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปไปนิยมอนุโลมไม่เจริญ ผู้หญิงยุคนี้นิยมสั้น โอ้ยคนเจริญคนทันสมัยต้องสั้นๆยุคนี้บอกไอ้ยาตายเฉยแหลกเลยต้อง ยาวๆนะอย่างนี้เป็นต้นมันก็เป็นธรรมดาธรรมชาติ ที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่โลกียะมันไม่มีเที่ยงหรอก นะ เพราะนั้นมันจะต่างกันการตรัสรู้ของพระเจ้าจึงเป็นธรรมะที่ มีจบ มีเที่ยงแท้แน่นอน มีสมบูรณ์แบบ แล้วก็ไม่ต้องศึกษาอีกจบกิจแล้วสมบูรณ์แบบเราก็ไม่ต้องศึกษาอีก ไอ้นนศึกษาแล้วศึกษาอีกไม่จบหรอกวนเวียน ได้หน้าลืมหลังได้เก่าลืมใหม่ ได้ใหม่ลืมเก่า วนไปอยู่งั้นนะไม่มีจบนะ เพราะว่าเขายัง ไม่สูงสุดไม่รู้สูงสุดก็เป็นเช่นนั้น